สุรชัย คุณสุรชัยบอกว่าเลี้ยงกระต่ายค่ะ กระต่ายเนี่ย ขาไม่มีแรง ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร แต่ว่าขาไม่มีแรง จับตั้งก็นอนลง <chuckles> จับตั้งก็นอนลง เหมือนขาเขาไม่มีแรง เอ่อ จะต้องทำยังไงดีคะ
เอ่อควรจะรีบเอาไปหาหมอด่วนเลย
<chuckles>
เพราะว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่ไม่ถูก
อืม ค่ะ
นะครับ ไม่ไม่ถูกสูตรตามที่กระต่ายควรจะได้รับนะครับไม่มีการเสริมวิตามิน
อืม ค่ะ
หรือว่ากระต่ายตัวนี้เอ่อหมอก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าอายุน้อยเนี่ย
อืม
อาจจะเกิดจากสารอาหารที่มันกินเนี่ยมันไม่เพียงพอ
อ๋อค่ะ
นะครับ มันก็เลยทำให้เอ่อพวกเส้นประสาทต่างๆเนี่ยมันบังคับระบบประสาทไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอาการระดับนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องหาหมออย่างเดียวเลย
อืมอือฮึ
นะครับอย่างที่หมอบอกเราเราตื่นมาแล้วอยู่ดีๆเรา
ไม่มีแรง
เราลุกไม่ขึ้นเนี่ย
เราก็ต้องรีบไปหา
ต้องทำไง
ใช่
หาหมออย่างเดียวเลย
ไปหาหมอ
นะครับ เพราะฉะนั้นในในในกระต่ายที่บอกว่าสองขาหลังเดินไม่ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
รีบเอาไปหาหมอด่วนก่อนที่มันจะกลายเป็นอัมพาต
อืม
นะครับ
ค่ะ อ๋อ ถึงขั้นเป็นอัมพาตเลยนะคะ
อ่าเป็นได้นะครับ เพราะจริงๆเจอเยอะนะครับ
อืม
ที่เจ้าของปล่อยปละละเลย จนกระทั่ง
ค่ะ
เอ่อโอเค เอาไปหาหมอเนี่ย ปรากฏว่าหมอช่วยอะไรไม่ได้ไม่ได้มาก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอัมพาตไปแล้วนะครับ
อื
บางบางตัวที่เอามาหาเนี่ย
ม ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าหมาแมวหรือกระต่ายเนี่ย
ค่ะ
นะครับ บอกว่าเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว เป็นมาเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ พอเป็นมาเดือนหนึ่งเนี่ย หมอต้องใช้รักษาการรักษาแบบประคับประคองอย่างเดียว
อืม
นะครับนะดูซิให้ปรับอาหารปรับวิตามิน
ค่ะ เป็นเดือนเลย ค่ะ
ปรับในเรื่องของแล้วดูซิว่ามีโรคติดเชื้ออย่างอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับนะเราก็ปรับได้แค่นี้นะครับแทบจะช่วยช่วยได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเจ้าของเอาสัตว์เลี้ยงมาช้าเกินไป
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ